สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ ก็มาดูมะพร้าวกันนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็เป็นผลไม้นะครับที่ค่อนข้างที่จะปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ เกิดจากการปลูกแบบหน่อก็คือการเพาะจากลูกนะครับ มันไม่มีแบบเสียบยอดติดตาดังนั้น เวลาเอามาปลูกเนี่ย มันจะไม่ค่อยแทนนะครับของต้นแม่ ขึ้นอยู่กับการดูแลหรือการจัดการ อันนี้เพิ่งใส่โดโลไมต์ลงไปนะครับ ก็จะใส่ในเรื่องของปุ๋ย มีปูนขาวเปลือกหอย มีโดโลไมต์แล้วก็มีเกลือนะครับ ในการดูแลมะพร้าว แล้วก็อย่างหนึ่งก็ต้องมีระบบน้ำ ถ้าไม่มีระบบน้ำเนี่ยไม่ค่อยโตนะครับ มีชุดหนึ่งที่ผมปลูกไม่มีน้ำก็ไม่ค่อยโต ถ้าช่วงอากาศดีอากาศเหมาะนะครับ อุณหภูมิดีดูแลดีนะครับ ก็จะได้กินเร็วแปลงนี้ก็อยู่ที่ปีที่4นะครับเนี่ยครับเข้า4 ปีแล้วครับปลูกรอบคันสระ นะครับอันนี้นี่ก็ทลายค่อนข้างที่จะติดดี เป็นมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย เป็นมะพร้าวน้ำหอมอัมพวาสามพรานนะครับ ตัวนี้ของบ้านแพ้วนะครับ ตัวนี้ เนี่ยก็เราปลูกไว้รอบคันสระนะครับ ตัวนี้ ครับเราก็อาศัยนะครับ พวกชันรงค์พวกตัวผึ้งตัวต่อตัวแตนตัวอะไรมาช่วยผสมดอกผสมเกสรนะครับ ต้นนะครับต่ำต้นเตี้ยนะครับ ติดลูกนะครับ บางต้นก็จะหวานหอมเลย บางต้นก็ยังไม่หวานไม่หอมนะครับ ก็อยู่ที่การจัดการดูแลนะครับเพราะมะพร้าวเหมือนผมบอกคือเกิดจากการเพาะเมล็ดนี่ครับปลูกไว้นะครับ รอบนะครับ คันนะครับสระซึ่งเป็นดินนะครับ หิน นะครับ เอาดินจากสระขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาปลูกมะพร้าว นะครับเนี่ย ปลูกไว้ขอบหน้าผานะครับ แล้วก็ มีระบบน้ำ นี่ครับ เนี่ยทลายพวกนี้ก็ ให้ผลผลิตนะครับค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ แต่ว่ามะพร้าวน้ำหอมใหม่เนี่ยซึ่งเป็นเนี่ย ทางจะไม่ค่อยรับลูกนะครับ ทางก็จะหายไปก่อน และทลายที่ออกมาจะไม่ค่อยลงที่ทางมันก็เลยเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บางต้นก็ยังไม่ติดผลโซนบนเนี่ยไม่เหมาะ นะครับ คือน้ำมันสะเด็ดหมด แล้วดินมันแข็งเวลาเราเปิดน้ำแล้วอย่างหนึ่งคือน้ำมันไม่เพียงพอ มันไม่ค่อยติดลูกเนี่ยครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับ อยู่ที่การดูแลเลยเนี่ย ชุดนี้น้ำไม่พอน้ำไม่ค่อยมีก็เลยต้นมันเล็ก นี่ก็คือเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ก็คือดึงเอามาใหม่ จากที่ว่าเราดึงจากข้างล่าง ชุดข้างบนเนี่ยไม่โต แต่ถ้าอยู่ข้างล่างก็โตดี กับอยู่ที่การจัดการนะครับ การปลูกผลไม้ ยิงมะพร้าวเนี่ยดูต้นนี้ นี่ครับพอทลายไม่รับ ทลายร่วงลงมาลูกไม่ใหญ่ เนี่ยครับ นี่เดี๋ยวต่อไปการเข้าสวนก็ต้องมาจัดการว้าวดูสามทลายนี้ สี่ทลายเนี่ยครับ ผลเนี่ยดก แต่ว่าทางไม่รับเลยนะครับ เพราะว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอม เขาบอกว่าถ้ามะพร้าวน้ำหอมเพิ่งเป็นหรือเป็นใหม่ทางจะไม่รับ นี่ก็คือเรื่องจริงเลย แต่อยู่ที่เราจัดการนะครับ เราอาจจะใช้ค้ำใช้เชือกโยงใช้อะไรก็ได้ นะครับ แต่ว่าเราต้องเข้ามาดูแลหรือการจัดการนี่พวกนี้ก็กำลังแทง ครับบางทลายก็เป็นเยอะบางทลายก็เป็นน้อย ครับอยู่ที่การจัดการดูแลนะครับ แต่ว่าข้อดีของมะพร้าวน้ำหอมสามพรานบ้านแพ้วเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย นะครับต้นเตี้ยเนี่ยต้นประมาณนี้ติดลูกแล้ว ครับติดลูกติดผลแล้ว ส่วนน้ำนะครับบางต้นก็หอม บางต้นก็หวานบางต้นก็ยังเปรี้ยวอยู่นะครับเพราะว่า สภาพดินสภาพอากาศการดูแลครับมีปัจจัยหมดก็บอกว่าให้ใส่เกลือเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก็ใส่อยู่นะครับก็เนี่ยมันก็เลยเป็น แบบดกอยู่แล้วผมใส่ปูนขาวเปลือกหอยอยู่ นี่ครับปูนขาวเปลือกหอยบ้างยิปซัมบ้างใส่อยู่มันทำให้ผลเนี่ยนี่ครับ ออกมานะครับค่อนข้างที่จะ ดกอยู่แต่ปีนี้นะครับมะพร้าวนะครับหลายพื้นที่ก็ดกมากนะครับ ดกมากเลย นี่ถ้าเรามี เวลามาเปิดน้ำ นี่ครับพอมันตกแล้วลูกมันไม่ใหญ่นะครับสังเกตนะครับถ้าเราปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถ้าลูกเล็กเนี่ยมันจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมแต่ถ้าลูกใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกมะพร้าวน้ำหวานแต่เราไปซื้อลูกมาปลูกเนี่ยเลือกลูกเล็กๆนะครับลูกเล็กๆเนี่ยต้นมันจะต่ำแต่เตี้ยอย่างนี้ แล้วก็ติดลูกเร็วแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมะพร้าวน้ำหวานซึ่งบางทีมันจะหลุดง่ายกว่ามะพร้าวน้ำหอมลูกเล็กเวลาเขาเพาะบางทีลูกเล็กเนี่ย ที่ผมเอามาปลูกทั้งหมดเนี่ย ผมเอาลูกเล็กนะครับ ผมซื้อมาขายแล้วเนี่ยลูกค้าเขาไม่ชอบลูกเล็กผมก็เลยคัดลูกเล็กนะครับมาปลูก แล้วเนี่ยครับมันก็ติดลูกเร็ว ลูกค้าบางคนเนี่ยชอบเป็นลูกใหญ่ๆผมแนะนำว่าอย่าเอาลูกใหญ่ทั้งหมดเพราะบางครั้งเนี่ยมันติดลูกช้าแล้วต้นมันจะสูงจะใหญ่แล้วลูกมันออกมาใหญ่มันจะเป็นมะพร้าวพวกน้ำหวานซะมากกว่า ครับพวกเล็กๆเนี่ยอย่างที่ผมปลูกทั้งหมดเนี่ยผมเอาลูกเล็กนะครับจากที่ลูกค้าเขาไม่เลือกนะครับมาปลูก โอเคนะครับอันนี้ก็คือมะพร้าวน้ำหอมครับเตี้ยที่ติดผลผลิตเร็ว นะครับอยู่ที่เราดูแลเราจัดการนะครับโอเคฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้นะครับสวัสดีครับผม